รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับพี่ภูมิและก็โนนนะคะ คืนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีเนื้อหาสาระดีๆมากมายมาฝากคุณผู้ชม ชมกันอย่างจุใจกันเลยค่ะ
ครับแล้วก็เช่นเคยเลยช่วงนี้ต้องขอบอกนะครับว่าทางบ้านเนี่ยส่งคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายจริงๆ
ค่ะ
ส่งมาได้ตลอดนะครับไม่ต้องเกรงใจทีมงานเราชอบครับก็จะมีหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลทาง Facebook นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสดๆเลยก็ได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายทีมงานเรามืออาชีพนะครับแล้วก็เต็มใจดีใจอยากช่วยกันแก้ไขปัญหาทางด้านสุขภาพและก็สุขเพศของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
แล้ววันนี้นะคะช่วงติวรักเต็มร้อยของเราค่ะได้รับเกียรติจากสูตินรีแพทย์แพทย์หญิงชั้นวลีศรีสุโขคุณหมอวิวของเรานั่นเองนะคะจะมาตอบทุกๆปัญหาที่คาใจกันอย่างหมดเปลือกเลยค่ะ
สำหรับตอนนี้ลองชมไฮไลท์กันดูช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อชูรักชูรสครับ
เขาสงสัยว่าเขาหลังนอกแล้วท้องได้ไหมท้องได้นะคะแต่ถามว่าจะเป็นลูกของเขาไหม
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้ค่ะทีนี้สามารถเช็คได้ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ในท้องเช็คได้ไหมครับ
ว่าลูก ตั้งแต่อยู่ในท้องเช็คได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเรียกว่าให้ตรวจ ดี เอ็น เอ เมื่อคลอดออกมาแล้วตัว ดี เอ็น เอ พ่อแม่ลูกเทียบกัน
เรื่องการคุมกำเนิดในวัยเรียนสมควรเรียนรู้ไหม
สมควร
มันไม่เหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นการชี้โพรงให้กระรอกเหรอ
ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ ถ้าท้องมาปัญหาใหญ่กว่าค่ะ
จะบอกหรือไม่บอกอ่ะเด็กมันก็เหมือนกันแหละตั้มๆกันอยู่แล้วแต่บอกบอกก็ดีกว่าเพราะว่าดีกว่าให้มันตั้มกันโดยไม่รู้วิธีนะ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว